เมนูเด็ด เมนูอาหารชั้นสูงนะคะ กินก้อยไข่มดด้วยกันค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ตักตักตักค่ะ ไข่มดใหม่ๆ งามๆ เลยนะคะทุกคน อันนี้ยังมีแป้งอยู่เลยยังไม่ล้างนะคะ เราต้องล้างแป้งออกก่อนนะคะ ไข่น้อยไข่ใหญ่ผสมกันนะคะ งามๆ เลยค่ะทุกคน งามหลายเด้อค่ะเด้อ ไข่ตรงๆ เพิ่นว่า นี่ไข่ตรงๆ ไข่ตรงๆ งามๆ ค่ะ ไปทำการล้างกันเลยค่ะ ล้างน้ำก่อนค่ะทุกคน ล้างให้สะอาดหลายน้ำเลยนะคะ ล้างแป้งออก จะงามๆ เลย แล้วเราก็แกรงกรอง เอาตะแกรงมากรองนะคะ ล้างหลายๆ น้ำก็จะงามๆ เลยนะคะ ขอไปล้างแป๊บ ล้างหลายน้ำมากเลยค่ะ สะอาดแล้วนะคะ สะอาดแล้ว ต่อไปเราก็จะเอาไปลวกค่ะ ลวกก่อนที่จะเอาไปก้อยนะคะ เราลวกแล้วนะคะ ลวกแล้วเราก็มากรองอีกรอบหนึ่ง ลวกสุกแล้ว ไข่งามๆ เลยค่ะ ไข่งามมากเลยค่ะทุกคน นี่ เสร็จแล้วเราก็พักไว้นะคะ พักไว้เราจะไปเก็บผักกันค่ะ คายร้อนๆ ออกมานะคะทุกคน มันร้อนมาก เราต้องพักไว้ก่อนค่ะ ไปเก็บผักกันเลยค่ะ เก็บสะระแหน่ค่ะ นี่นะคะ ยอดงามๆ ต้นหอม หอมแบ่งค่ะ หอมแบ่งแล้วก็แบ่งเอาอย่างนี้เลย ต้นหอมค่ะ หอมใบเลื่อยค่ะ นี่ค่ะ มีหญ้ามาด้วย หอมซอยแล้วค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีข้าวคั่ว ชูรสนะคะ พริก น้ำปลา ปลาร้า นี่ค่ะ ไข่งามๆนะคะ มาปรุงกันเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่วหอมๆเลยนะคะ ข้าวคั่ว คั่วเองนะคะ ผงนัวใส่เยอะแซ่บเยอะด้วยค่ะ พริกเราอย่าเพิ่งใส่นะคะ เพราะว่าเด็กๆจะกินด้วยนะคะ เราต้องแบ่งให้เด็กๆก่อน ปลาร้านิดๆ ไข่มดแดงก้อยไข่เขาไม่ชอบเค็มนะคะ ปลาร้ากับน้ำปลาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หอมไปสักนิดนะคะ อันนี้เราจะแบ่งให้เด็กๆก่อนค่ะ ก้อยไข่แบบเบบีนะคะ ให้เด็กๆทานด้วยนะคะ แบ่งให้เด็กๆแล้วเราก็ใส่หอมอีกค่ะ เพราะว่าเราชอบหอมนะคะ ใส่ข้าวคั่วอีกนิดนึง แล้วก็พริกค่ะ พริกหอมๆนะคะ หอมๆแซ่บๆเลยค่ะ ก้อยไข่มดนะคะทุกคน ก้อยไข่มดแดงแซ่บๆเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ เมนูเด็ด เมนูอาหารชั้นสูงนะคะ กินก้อยไข่มดด้วยกันค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ตักตักตักค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปยาวของแม่เหมียวค่ะ